มาจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า มื้อนี้มากินมาม่านำกันเนาะทุกคนจ้า มื้อนี้กินข้าวแลงกับมาม่าเด้อจ้าทุกคน กะสิมาแบบ มื้อนี้คือสิใส่แบบสายเลียวเนาะทุกคนจ้า คือแบบมันฮ้อนแฮงอะนะ ก็เลยแบบมาใส่สายเลียวกินข้าวกันเลยจ้า บ่แม่นกินข้าวเนาะทุกคน กินมาม่าแทนข้าวเนาะ เพราะว่าแบบบ่ฮู้ว่าสิกินอีหยัง ก็เลยซื้อมาม่ามากินหนึ่งห่อจ้า เค็ม เค็มพี่น้องจ๋า เค็มว่ะ กินบ่ต้องเคี้ยว บ่ต้องหย่ำเลยนะทุกคนจ๋า แบบคือกลืนกินเลยหั้นนะ มันจั่งแซ่บเนาะ เส้นยาวๆ ไปเลย เดี๋ยวมันติดคอตาย